ป๊ายื่นเงินให้ผู้หญิงและหยิบยามา
อย่าทำอย่างนี้อีกนะ
ผู้หญิงชี้หน้าเด็ก
เฮ้ยเกาเหลา
สื่อเสียงบรรยายภาพหรือ Audio Description เป็นนวัตกรรมที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่บกพร่องทางการมองเห็น ให้สามารถรับชมรับฟังสื่อได้อย่างเข้าใจเช่นเดียวกันกับทุกคนในสังคมนะคะ สถาบันวิชาการสื่อสาธารณะ ThaiPBS มุ่งเน้นและส่งเสริมในเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องค่ะ และในวันนี้อาจารย์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด ก็ได้มาขอร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการการจัดทำสื่อเสียงบรรยายภาพ ซึ่งถือว่าเป็นความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาที่จะมาร่วมสร้างสรรค์และพัฒนาสื่อให้เป็นข้อมูลข่าวสารเพื่อปวงชนค่ะ
ที่เหมือนไปพูด แย่งกับเสียง dialogue ในนั้น
เออเออ
เออ
เออใช่ใช่เหมือนกัน
ต้องดูว่าถ้าอันไหนมันว่างอาจจะสลับมาพูดก่อนที่พี่บอกตอนเขาได้ยินอยู่แล้วว่าเขากำลังมีสองคนสนทนากันอาจจะไม่ต้องพูดว่าเขาเล่าเวลาที่เปลี่ยนฉากอะ
อืม อืม
เหมือนที่บอกน้องๆไปว่าเวลาที่เปลี่ยนฉากต้องบอกสถานที่ก่อน อยู่ๆก็มีหมอขึ้นมาอยู่ๆก็มีหมวย
อืม
อยู่ๆมันก็จะแบบงง
ที่แบบเหมือนพูดไม่ค่อยชัดแล้วอ่ะ การสะกดคำนี้ มันก็ค่อนข้างจำเป็นใช่ไหมพี่อ้ำ
อืม
แบบเวลาพูดบางทีแบบ รอรถอะไรเงี้ยรออะไรรถน้ำรถเหรออะไรเงี้ยเออ
อืม อืมอืมอืม